ชาวใบเมยนะคะ ชื่อเล่นชื่อนัทมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงราชมงคลกรุงเทพเอ่อคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลฝึกงานที่เอ่อแผนก เอช อาร์ ค่ะ
ใบตองค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ ฝึกงานฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล
จะคอยทำเสนอกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นวันสำคัญ
พวกการใช้ Excel เรื่องงานเอกสาร ฝึกความละเอียดรอบคอบ
พี่ๆทุกคนในแผนกก็น่ารักมากค่ะแบบคอยซื้อขนมมาให้กิน คอยแบบชวนคุยเล่น รู้สึกว่าสี่เดือนผ่านไปเร็วมาก
อยากชวนเพื่อนหรือว่ารุ่นน้องที่รู้จักอะค่ะ ฝึกงานเพราะว่าพี่เขาแบบดีแล้วก็สังคมที่ทำงานดีมากมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ แนะแนวความรู้ดีๆ การใช้ชีวิตให้หนูมากขึ้นนะคะ แล้วก็หนูจะนำประสบการณ์ครั้งนี้ไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองค่ะ